คลิปนี้ฝากพี่น้อง
ของน้ำสีชมพู
บรรยากาศ บรรยากาศ
น้ำก้นมาน้ำเขาดิเนี่ย
เอานำเพิ่นแน่จะคลิป
พอ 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 นี่แหละครับ แจ๋วเลย เออ นี่แหละ นี่แหละครับ แม่นเลย ตรงนี้แหละถูกต้องเลย
มีคนหลาย หลายคนสงสัยเด้ ว่าผู้อื่นเฮ็ดแทนได้บ่นะ
บ่โจ
ฮะ
บ่ได้เด็ดขาดแล้ว
เอ้าหัวหน้า มีคนสงสัยว่ามีคนอื่นเฮ็ดแทนได้บ่นะ
มีทางลงได้
เออ
คันบ่โจบ่อยู่บ่มีทางว่าอีลง
เออ
มีแต่ชิ้นเดียว
ได้เลย ตรงนี้ถูกต้อง
พูดนะ
เขานี่มาก็ต้องมาเห็นจอนี่
นี่ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว สวยแล้ว พอดี
นี่แหละครับ สาเหตุที่บ่หลับบ่นอน
มันเหมาะแล้ว
นอนก็บ่ได้ คันว่าสิไปนอนก็คิดหน้าคิดหลัง คิดนั่นคิดนี่ โอ้น่ะ ฮะ สาเหตุที่นอนบ่ได้ คือสินอนบ่ได้ดอก นอนปุ๊บก็คือสมองก็คือสิคิด อันนั้นอันนี้แบบ
หลับเอง
แต่ว่าผู้อยู่ใกล้นี่เป็นยังไงบ่เนี่ย
โอ้ย จนตาบวม จนตาบวม
นี่เขาเอิ้นลูกพี่ขยัน
มันหลายแนวไหม สิว่า ไม่รู้ โอ้ เสี่ยบี้ไปนอนอยู่บุญ
กระจามแต่เฮาเคยมีปรากฏการณ์แล้วหลายปีคือกัน
เออ เป็น
พระตกบักแรง
ตกบักแรงไหม
โกสุมตัวแฮกโกสุม
เนี่ย เดี๋ยวนี้ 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 เดี๋ยวนี้แหละ
ตรงนี้ไม่ตก
บ่ตอนเนี่ย เดี๋ยวนี้แหละ ตอนนี้แหละ เดี๋ยวนี้แหละ โกสุม
เปิดวงปิดวงสองสามครั้ง
แม่น
แต่นี่เห็นบ่ แหล่ๆ มากกันไปบ่ พุ่น พุ่น เจิดไปพุ่นเหรอ ไปเหรอ
เออ
นั่นแล้ว
นี่เบื้องหลังนี่ครับนี่ ของแท้
คันเบื้องหน้าก็สิเห็นหน้า
คันเราหันมาปุ๊บสิเป็นเบื้องหน้าเท่าไหร่
อันหลังคือขี้กากอยู่เดิน
โอ้ย บ่ได้ ให้ผู้อื่นเฮ็ดแทนก็บ่ได้ บ่ นอนบ่หลับ คันบ่ได้อยู่จังซี่นี่
บ่ได้ บ่ได้
นี่แหละครับ เป็นเหตุให้เกิดขอบตาดำ
ดำทั้งแหล่ติ บางเทื่อก็แนมบ่เห็น
ฮะ
ฮะ
สั่งผ้าไวนิลปิดเอามาอีกมา มันมีแบ็คดรอปอันหนึ่งเฮาเนี่ย
เอาสั้นๆ เฮาไหม 9 เมตรเฮาอะ
เออ 6 เมตร
อันนี้ประตูทางเข้าซื่อติเดียวเนี่ย
แม่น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 
เคยพ้อบ่อันอีหยังก่อ
โอ้ ก็พ้อแต่อยู่ในผับพุ้นเลย
โฟมแหม ปาร์ตี้โฟมอะ เซ็นทรัลเวิลด์แนวนี้
เป็นจังไดนี่
ไปดิกี้ ไป ไปกี้ ไปร้านไป
ปาร์ตี้โฟมแหม ปาร์ตี้โฟม
ฮัลโหล
แล้วก็มาอย่างเงี้ย
ปิ้นผ้าไวนิล 6 เมตรให้อีกเนี่ย
นี่ทางเข้าทางออก
แม่น
นี่ทางเข้าทางออก สังกะสีแล้วก็มาอย่างนี้
เอาขึ้นมาแล้วตาตากูจะหา
ทางเข้าทางออกซื่อๆ พี่น้องเอ้ย
เนี่ย สังกะสีก็มาเนี่ย
โพดโพโง่แตงนี่วะ
จอแบบละเอียดเลยเด้ อันนี้ประมาณ P5 ป่ะเนี่ย อันนี้จอ P ยังครับเนี่ย
บ่ฮู้แล้ว
P4 P5 นี่ป่ะ
เขาไม่ค่อยจะสอนนะ
ว่าให้ดีว่ะ
เออ
นี่สุดยอดนะครับ
นั่น
บรรยากาศ มงกุฎ หมอลำ นี่นะเบื้องเรานะเป็นลักษณะแบบ ความคิดแนวความคิดมาจากมงกุฎเนาะ
นี่เขาที่ตั้งอย่างเขาจะ
ฮะ
ที่ตั้งอย่าง
บ่รู้แล้ว
ไม่รู้
โอ้นะครับ อันนี้เป็นคู่สวีทครับคู่สวีทเพื่อนสวีทเพื่อน คู่สวีทจานมอสก็มาถึงแล้ว
เครื่องเสียงกำลังมาถึง
คุ้มครับ คุ้มค่า คุ้มราคา อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ระหว่างเตรียมการเตรียมรอแมวล่านะครับ จะมีแมวล่า ตอนทุ่มหนึ่ง ล่าแมว
รถห้องน้ำมา
รถของน้ำก็มาแล้วพี่น้อง เต็มที่ แล้วก็พากันขี่มาก็ได้ดอก <laughs> มันค่อยบ่ยาก <laughs> ขี่มาก็ได้ดอกครับ
นี่ก็คืออะไร
อันใด
จอ
จากลาคอยกระถาเบิ้งคือเจ้าน่ะผู้ละผู้รู้คน
จอเหรอ
น่าจะเป็นแม่นบ่ใส่จอติ
อ๋อ
ปะโต
จออีกแล้ว
โพดโพกโม่บักแตงเลยเว้ย
แป๊บมันน้อยไปครับ
ผมนะครับแค่ไปที 96 ดอก 96 ดอก เสียงกลาง48 ใบ นะครับเสียงกลางแรม48 ใบเขาไปเปิดป้องกันไปเลย นะครับมันที่ดังว่าจังใด
หมอแอร์นี่ก็เกี่ยวกับกันเวทีหมอลำอยู่ตินี่
ติดตามพรุ่งนี้
ฮะ
นะครับ
ไม่ใช่
9มาชีวิตเลย
อันไหนก่อนนี่
อันนี้เขาเอาไปขับไปเกี่ยวอะไร
ฮะ หมอแอร์มันบ่เนี่ย
เมียนะ
มาจะใส่เสียว่า
แล้วซื้อของห้างวะ
อ๋อเขาไปเหมาห้างมา
แกไปเดินห้าง แกไปเดินห้างมา
เหมาแอร์มา
เออแกไปเดินห้าง
อ๋อเขาเลยไปผ่า
เออ
ผ่าทองแดง
ตรงนี้นะครับมีสองขั้นกันครับพี่น้อง พ่อค้าแม่ค้านะครับเด้อผู้ใดสนอกสนใจอยากที่มาขายของในงานเปิดเราพ่อค้าแม่ค้านะครับ
แอนแต่เลยพี่น้องนะ ตอนนี้กำลังกุรีกุจอนะฮะ ทีมงานไม่หลับไม่นอนก็ เตรียมซ้อมระบบรอรับพี่รับน้อง ถ้ารับพี่รับน้องบองโพโอนกรุบกรุบคะเนีย อาจารย์โต
สู้ๆ
นี่ก็ไฟประดับ แหนกไฟนะครับ นี่ก็ มาได้นะครับพี่น้อง สถานที่โรทรง สวัสดีครับ โอ้ อันนี้คอสตูมเด้ อันนี้ อ๋อ แก้ว บรรยากาศให้พี่น้องสัมผัสบรรยากาศนะครับ อ๋อ มาครับ มา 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 พี่น้องมา ตรงนี้ก็กางเต็นท์ได้อยู่เด้อ มากางเต็นท์อยู่สนามฟุตบอล มองว่าล่ะ ผมบ่ได้อยู่ปีนี้ แต่ผมอยู่ก็สิได้กางอยู่ครับ ปีนี้ผมบ่ได้อยู่เนาะ นี่ก็เป็นช่วงระหว่างการเตรียมงานนะครับ ถ้าพี่น้องเข้ากลุ่มปิดเด้อครับเด้อ 149 บาทนะครับ 10 สิทธิ์ 1,200 บาท 100 สิทธิ์ 10,000 บาท โอเคครับพี่น้อง